สวัสดีครับ ผมโชคนะครับผมจาก Dota สอง Shop Thai นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าใหม่ล่าสุดของร้าน Dota สอง Shop Thai นะครับผมเป็นตุ๊กตา Rubick Plush นะครับผมที่มีวางจำหน่ายในงาน The International สองพันสิบสี่ นี้นะครับผมตอนนี้ก็มีขายในไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมนับว่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวแรกๆเลยนะครับผมที่มีขายในไทยนะครับผมแบบเป็นทางการนะครับ ก็ตุ๊กตาของ Rubick Plush ตัวนี้นะครับผมก็จะมาพร้อมกับไอเทมในเกมนะครับเป็น Genuine Imbued Lockless Luckvessel นะครับผม ก็เป็นหีบนะครับผมหีบนี้หลายคนอาจจะเคยเห็นใน store แล้วนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็น Genuine นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพมันจะดีกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นแบบว่า สินค้าลิขสิทธิ์นะครับผม ก็ ผมไม่เคยแกะเลยนะครับผมเพิ่งจะได้มาเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะครับผมว่าไอ้ตุ๊กตารูบิกตัวเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับผม วิธีแกะก็ง่ายมากนะครับผมมันจะมาเป็นซองธรรมดานะครับผมคุณก็แค่รูดตรงนี้ออกนะครับ เหมือนปีที่แล้วเลยนะครับผมมาเป็นซองธรรมดานะครับไม่เน้นไม่เน้นพัสดุไอ้บรรจุภัณฑ์นะครับผมไปเน้นตัวคุณภาพของสินค้าแทนนะครับ ก่อนที่เราจะมาดูตุ๊กตารูบิกนะครับผมเรามาดูการ์ดกันก่อนนะครับผมที่แถมมากับตุ๊กตารูบิกนะครับก็คือ Imbued Lockless Luckvessel นะครับผมการ์ดใบนี้มันจะเยินนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันเยินนี่แหละครับเราเลยเลือกตัวนี้มารีวิวให้ทุกท่านดูนะครับถ้าเป็นที่ตัวอื่นนะครับผมมันก็จะปกติดีนะครับ ก็ การ์ดตัวนี้นะครับผมก็จะมีวิธีในการ redeem โค้ดนะครับผมแล้วก็มีโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับคุณก็ขูดขูดได้ก็ได้เป็นโค้ดออกมานะครับแล้วก็ไป redeem ใน Steam นะครับผมจะได้เป็น Genuine Imbued Lockless Luckvessel นะครับผม จบครับการ์ด ตัวของรูบิกนะครับผมถือว่า ผมผมดูคร่าวๆแล้วนะครับผมก็ถือว่าสวยงามมากนะครับผมสวยงามจริงๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเทียบกับตัวของ Prophet แล้วเนี่ยเรียกว่ากินขาดเลยนะครับแต่เดี๋ยวเรามาเทียบดูอีกทีนะครับ ก็จะมาพร้อมกับเป็นเหมือนกับเป็นแบชนะครับผมของ Dota ทู นะครับผมมีรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะครับผมว่ามันเป็นของแท้นะ นะครับเพื่อแต่มันก็ไม่น่าจะมีของก๊อปนะครับเท่าที่ผมเคยขายมาไม่เคยเห็นนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับผม ตรงมันจะมีเหมือนกับเป็นผ้าคลุมนะครับเหมือนให้เหมือนในเกมนะครับ ผ้าคลุมเนี่ยสามารถที่จะดัดได้นะครับเดี๋ยวผมจะดัด ให้ดูนะครับ ดัดขึ้นมาให้มันเหมือนในเกมนะครับ ผมรู้สึก ว่ามันจะมีเป็นเหมือนกับ เป็น น่าจะเป็นเหมือนเหล็กนะครับผมอ่อนๆนะครับไว้อยู่ตรง ตรงปลายๆนะครับผมดัดขึ้นมาได้ ให้เหมือนในเกมนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับเมื่อคุณดัดเสร็จนะครับเดี๋ยวผมเก็บ เมื่อคุณดัดเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เรียกว่าสวยงามมากนะครับผมแล้วก็ทำให้มันตั้งได้มั่นคงมากขึ้นนะครับผม ขามันเนี่ยวางดูเหมือนไม่ค่อยจะมั่นคงนะเพราะขามันเล็กมากนะครับผมแต่ว่าผ้าคลุมด้านหลังนะครับทำให้มันสามารถที่จะตั้งได้มั่นคงมากขึ้นนะครับอาจจะต้องดัดให้มันดีกว่านี้หน่อยนะ เนี่ยครับตุ๊กตาล็อก Rubick นะครับผมเดี๋ยวเรามาเทียบกับตัวของ Nature Prophet นะครับผมเป็นเป็น Plushie ของปีที่แล้วนะครับผมปีที่แล้วเนี่ยเขาก็จะเชียร์ตัวนี้กันนะครับ แต่ว่าปีนี้ ก็จะมีหลายตัวนะครับผมมี Rubick ด้วยมี Sniper ด้วยนะครับผมแต่ว่า Sniper ยังไม่มานะครับ Rubick ไปก่อนนะครับ ตัวของ Nature Prophet นะครับจะเห็นว่ามันใหญ่กว่าตัวของ Rubick มากนะครับผมแต่เทียบกับความเรื่องของรายละเอียดและความสวยงามแล้วนะครับผม Rubick เรียกว่ากินขาดเลยนะครับ เพราะว่า Rubick เนี่ยเป็นฮีโร่ที่ชุดเนี่ยค่อนข้างจะมีรายละเอียดเยอะอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเป็นจอมเวทนะครับก็ต้องแบบว่าวิจิตรนิดนึงนะครับผมตัว Nature Prophet ก็ เรียบๆนะครับผมมาดูด้านหลังก็จะเป็นผ้าคลุมธรรมดานะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง Rubick นะครับปึ๊บนะครับเทียบกันเลยนะครับ Nature Prophet นี้ก็ยังมีขายอยู่นะครับตอนนี้ แต่ว่าคนน่าจะนิยมตัวของ Rubick มากกว่านะครับเพราะว่าน่ารักแล้วก็สวยงามกว่ามากนะครับ เอ่อเรามาดูที่ด้านขนาดนะครับผมขนาดของตัว Rubick นะครับผมความสูงจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง นิ้วนะครับผมถ้าวัดไอตัวคาถาด้วยนะครับ จะอยู่ประมาณ สิบสอง นิ้วนะครับ ส่วนความกว้างนั้นจะอยู่ที่ถ้าลำตัวอย่างเดียวนะครับ ก็จะประมาณ หก นิ้วนะครับผมถ้ากว้างรวมผ้าคลุมรวมอะไรแล้วนะครับ ก็ผมตีไปว่า สิบเอ็ด สิบสอง นิ้วเหมือนกันนะครับ Rubick นี้สวยทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับผมแต่ว่าข้อเสียก็คือ ถ้าคุณจะวางติดกำแพงนะครับไอ้นี่มันจะวางพิงกำแพงได้เลยครับเพราะว่าหลังมันไม่มีอะไรนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นตัวของ Rubick เนี่ย มันก็จะมีเป็นไอ้ แบบเนี้ยออกมานะครับผมทำให้วางพิงกำแพงอาจจะ มีปัญหานิดนึงนะครับผม แต่ก็นั่นแหละครับแลกกับความสวยงามนะครับผมแล้วก็ความสมจริง ของผ้าคลุมนะครับผมต้องสั่นๆนิดนึงนะครับ Rubick เหมือนครับเหมือนตัวนี้ถือว่าเหมือนมากนะครับ ก็ รีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวตุ๊กตาของ Rubick นะครับสำหรับวันนี้ผมโชคครับฝากไว้เท่านี้ครับ